เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยนะคะเรามาพูดถึงเกณฑ์การตรวจก่อนทำหัตถการและการผ่าตัดของประกาศกรมการแพทย์ ดังนั้นก็มาทำความเข้าใจนะคะว่าแนวปฏิบัติการทำหัตถการและการผ่าตัดในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นการประกาศณวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 นะคะ การตรวจคัดกรองโควิดเนี่ยก่อนทำหัตถการและการผ่าตัดให้ความคุ้มครองกรณีใดนะคะก็คือเป็นการผ่าตัดที่ให้ยาระงับความรู้สึกโดยการดมยาสลบนะคะ หรือการผ่าตัดหรือหัตถการที่มีความเสี่ยงสูงในการแพร่กระจายของเชื้อผ่านทางฝอยละอองขนาดใหญ่นะคะและผ่านทางอากาศ ได้แก่การผ่าตัดหรือหัตถการบริเวณศีรษะบริเวณช่องปากตาหูคอจมูกลำคอและทรวงอก หรือการส่องกล้อง ตรวจหรือรักษาหลอดลมกระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็กนะคะซึ่งแพทย์ผู้รักษาเนี่ยจะต้องเป็นผู้ส่งตรวจนะคะถ้าเกิดเป็นการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่นะคะจะต้องเข้าเกณฑ์ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เรามีการพูดถึงในคราวที่แล้วนะคะ จึงจะให้ความคุ้มครองได้ตามผลประโยชน์และเงื่อนไขกรมธรรม์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยในนะคะเมื่อเข้ามาเป็นผู้ป่วยในแล้วเพราะว่าตรวจแล้วเชื้อเป็นบวกนะคะแล้วเข้ามาเป็นผู้ป่วยในดังนั้นก็จะรักษาได้ใช้สิทธิ์ในเรื่องของหมวดที่เป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะแล้วก็หมวดที่เป็นค่าชดเชยรายวันในการเข้าพักรักษาในโรงพยาบาลอันนี้เนี่ยทั้งประกันสุขภาพและหมวดประกันที่เป็นประเภทกลุ่มนะคะซึ่งได้ทั้งโรงพยาบาลนะคะในส่วนที่เป็นโรงพยาบาลสนามก็ได้นะคะ ก็คือโรงพยาบาลที่เป็น Hospital ก็ได้นะคะมันจะมีโรงพยาบาลเอกชนถูกไหมคะแล้วก็ถ้าเป็น Hospital ก็จะเป็นเครือกับทางโรงพยาบาลเอกชนอีกทีหนึ่งนะคะรวมทั้งโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็รัฐก็จะออกให้ถูกไหมคะถ้ารัฐออกให้เนี่ยถ้ามีส่วนต่างนะคะถ้ามีส่วนต่าง ในเรื่องของใบเสร็จนะคะให้ขอใบเสร็จรับเงินตัวจริงที่มีส่วนต่างด้วยนะคะพร้อมทั้งใบเคลมแล้วก็ใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาลรัฐนะคะแล้วก็ต้องใช้หลักฐานตรงนี้นะคะเป็นการประกอบถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะสำหรับลูกค้าที่ถือสิทธิประกันสุขภาพเนี่ยนะคะก็จะมีใบเคลมนะคะจะมีใบรับรองแพทย์นะคะมีใบเสร็จรับเงินตัวจริงนะคะอันนี้เป็นการประกอบในการที่เบิกนะคะตรงนี้ ค่ะในส่วนของสิทธิ์ในเรื่องของการเคลมนะคะที่ท่านจะต้องทำนะคะก็มีเท่านี้ก่อนนะคะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพื่อมาร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ใหม่ สู่การเป็นที่ปรึกษาการเงินชั้นนำของประเทศไทยด้วยกันค่ะ